ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์แจ้งเตือนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำรับมือสถานการณ์น้ำท่วมน้ำหลากจากฝนตกหนักในพื้นที่ วันเสาร์ที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2566 ว่าที่ร้อยตรีชัยรัตน์ พุ่มช่วย ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่า จากสถานการณ์ที่เกิดฝนตกหนักสะสมอย่างต่อเนื่องในขณะนี้ ประกอบกับน้ำในลำน้ำและแหล่งน้ำธรรมชาติบางพื้นที่มีปริมาณมากกว่าปกติ อาจส่งผลให้เกิดอุทกภัย มีความเสี่ยงต่อน้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมเฉียบพลันได้ ทางสำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ จึงมีความห่วงใยต่อการประกอบอาชีพของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ชาวประมงและประชาชนในพื้นที่ โดยได้มีการติดตาม เฝ้าระวัง วิเคราะห์สถานการณ์เพื่อป้องกัน และลดผลกระทบต่อด้านการประมงอย่างใกล้ชิด โดยในส่วนของสำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์นั้น ได้มอบหมายให้ประมงอำเภอเร่งประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เตรียมพร้อมรับมือเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น รวมทั้งแจ้งเตือนภัยให้เกษตรกรได้รับทราบข่าวสารอย่างรวดเร็วและทันต่อสถานการณ์สำหรับความเสียหายด้านประมงในขณะนี้ จากการสำรวจพบพื้นที่ความเสียหายแล้ว 2 อำเภอ ได้แก่ อำเภอหล่มเก่าเกษตรกรจำนวน 7 ราย พื้นที่เสียหาย 2.50 ไร่ และอำเภอวิเชียรบุรีเกษตรกรจำนวน 1 ราย พื้นที่เสียหาย 1.50 ไร่ ประมงจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวเพิ่มเติมว่า ขอให้เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศจากทางราชการอย่างใกล้ชิด และหมั่นดูแลสุขภาพสัตว์น้ำอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากในช่วงหน้าฝนจะส่งผลต่อคุณภาพน้ำ เช่น ค่าความเป็นกรดเป็นด่าง อุณหภูมิ ปริมาณออกซิเจน ความขุ่นใสของน้ำ ซึ่งอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ทำให้สัตว์น้ำปรับตัวไม่ทัน เครียด ได้รับเชื้อโรคได้ง่ายและตายได้ โดยโรคสัตว์น้ำที่มักพบในช่วงหน้าฝนได้แก่ โรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย จึงขอให้เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น โดยปฏิบัติตามข้อแนะนำ ดังนี้ กรณีการเลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อให้ขุดลอกตะกอนดินที่จะทำให้น้ำไหลเข้าออกได้อย่างสะดวก ปรับปรุงคันบ่อและเตรียมการป้องกันการหลุดรอดของสัตว์น้ำ เช่น เสริมคันบ่อหรือการทำผนังตะข่ายที่แข็งแรงสูงจากขอบบ่อรอบบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำไว้ให้พร้อม และขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมเพื่อรับสถานการณ์อุทกภัย เพื่อเป็นการป้องกันการเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับสัตว์น้ำที่เพาะเลี้ยงได้ ทั้งนี้เกษตรกรสามารถติดต่อขอรับคำแนะนำได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานประมงอำเภอในพื้นที่ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มบริหารจัดการด้านการประมง สำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ โทรศัพท์หมายเลข 056721477